สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตร เม็ดเดียว สูตรเม็ดเดียว วันที่ 20 เดือน 10 ปี 68 นะครับผม นะสูตรเม็ดเดียวเมื่อวานนี้ผมให้ 5 นะ ผมเน้นพิเศษแล้วก็ปกตินะ2ฮานอยเนาะ พิเศษไม่มาปกติก็ไม่มี มาเป็นรอบสุดท้ายทุกคน รอบสุดท้ายออกมา 53 นะเป็นตัวเน้น 53 นะ สุดท้ายเลยเลข 5 มาสุดท้ายเลย VIP 53 น้อยเดียว หวยฮานอยนะครับ สูตรเม็ดเดียวเด่นวันนี้ วันนี้ผมให้ 6 นะ ไหล 6 แน่นอน ขอให้มีมา 61 62 63 68 69 60 กันนะครับ 64 แล้วก็ 67 นะครับผม มี 6 มาแน่นอนครับผมนะ แน่นอนวันนี้ แน่นอนขอให้มาแล้วกัน วันนี้20 เดือน 10 68 6 แน่นอนก็จะมี 6 ตัวนี้นะครับก็จะมี 62 63 68แล้วก็ 60 นะครับผม 62 63 68 60 นะครับ รอบที่เน้นก็จะเป็นปกติ กับ VIP 2 รอบนี้เลยนะ พิเศษก็เผื่อไว้นะ แต่ว่า 3 ฮานอยวันนี้ผมคิดว่านะต้องมีมาแหละ 6 เนี่ย แน่นอนวันนี้ ก็จบไปแล้วครับผมสำหรับหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ